ที่เราเปลี่ยนโครงสร้างให้หนาขึ้น มันทำให้เราสามารถ custom ตัวตู้ให้กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นตามที่เราอยากได้ได้ มีอีกคันนึงนะคะเขา custom ตัวตู้เนี่ยให้สูงถึง 70 เซนเพื่อที่จะวางของด้านในได้เยอะ ในรถบางคันอาจจะอยากได้เตี้ยกว่านี้เราก็ทำให้ได้นะคะ แล้วก็ที่ดีกว่านั้นคือเราสามารถวางเต็นท์ที่มันยาวได้ถึง 2 เมตร 45 เซนเราทำการเจาะทะลุพื้นทั้งหมดเลยค่ะ ที่เราทำเช่นนี้เนี่ยเพราะว่าต้องการให้น้ำหนักมันเบาค่ะ อย่างตัวตู้พร้อมกับตัวเต็นท์เนี่ยหนักเพียง 150 กิโล
พี่ลินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณไก่ค่ะ
วันนี้มาเจอพี่ลินอีกครั้งหนึ่งนะครับ มารีวิวอุปกรณ์หรือว่าไอเทมสำหรับการแคมปิ้งรุ่นใหม่ของ MaxX Equip
ใช่ ค่ะ
รุ่นที่เห็นอยู่นี้ที่เรากำลังจะรีวิวกันเรียกว่าอะไรครับ
Camper Top Pro ค่ะคุณไก่
Camper Top Pro นะครับ
ค่ะ
Camper Top Pro คืออะไรครับ
คือการผสมผสานระหว่างตัวตู้ทึบนะคะที่ไว้ใส่สัมภาระด้านในได้และเต็นท์บนหลังคารถแต่เขาทำได้มากกว่านั้นตรงที่เขาสามารถที่จะขึ้นเต็นท์จากกระบะได้และที่ดีไปมากกว่านั้นก็คือเวลาที่เรายืนอยู่บนกระบะแล้วเราเปิดเต็นท์อยู่เนี่ยหัวเราจะไม่ติดด้วยนะคะเราสามารถยืนอยู่บนกระบะได้เลยสามารถยืนทำกิจกรรมต่างๆบนกระบะได้ด้วย และเราสามารถใช้กระบะทำเป็นห้องทำงานค่ะหรือจะทำนอนเสริมได้เหมือนกันค่ะค่ะ
คือความรู้สึกในการใช้งานเนี่ยจะคล้ายๆกับ Camper Truck เลย
ใช่ค่ะค่ะ
นะมีความสะดวกสบายในระดับหนึ่งเลย
ใช่ค่ะโดยที่น้ำหนักเขาเองเนี่ยไม่ได้หนักมากเหมือน truck camper ทั่วไปอย่างตัวเนี้ยทั้งตู้และเต็นท์น้ำหนักเพียง150กิโลเท่านั้นเอง นอกจากน้ำหนักที่เบาแล้วเนี่ยรูปทรงเขาก็ยังจะสวยงามเพราะเขา
ครับ
custom ให้ตรงตามรถในแต่ละรุ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้เป็น cab นะคะในรถคันนี้เป็นรถ cab แต่จริงๆแล้วเราเคยติดตั้งทั้งในรถ4ประตูในรถ cab แล้วก็รถตอนเดียวสามารถ custom ทำให้ได้หมด
ติดตั้งได้กับกระบะทุกรุ่น
ใช่ค่ะค่ะ
นะบอกแบบนี้ได้เลยนะครับทั้งกระบะปีเก่าปีใหม่กระบะตอนเดียวแคปและ4ประตู
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันระหว่าง Camper Top ที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้
อือฮึ
กับตัวใหม่ Camper Top Pro ครับแตกต่างกันยังไงครับ
จะแตกต่างกันในเรื่องของตัวโครงสร้างเลยนะคะอย่างแรกค่ะโครงสร้างของตัว Camper Top ตัวเดิมเนี่ยตู้ทึบตัวนั้นโครงสร้างจะทำด้วยอลูมิเนียมที่หนา2มิล แต่ Camper Top Pro เราจะใช้อลูมิเนียมที่หนาถึง4มิล ทำไมต้องเป็น4มิลเพราะว่าเมื่อโครงสร้างมันทำด้วยอลูมิเนียมที่หนาขึ้นการรองรับน้ำหนักจะดีขึ้นและเราสามารถ custom ให้เขากว้างขึ้นได้ค่ะนี่เป็นเหตุผลที่ทำไมต้องใช้4มิลถ้าเราเคยเห็นในตู้ทั่วไปนะคะคุณไก่เราจะเห็นว่าฐานกว้างฐานล่างของเขาเนี่ยกว้างแต่ด้านบนเนี่ยจะสอบเข้า
อืม ครับ
ค่ะที่ต้องทำลักษณะนั้นเนี่ยเพราะว่าโครงของอลูมิเนียมเขาจะหนาแค่ประมาณ2มิลถ้าเขาทำทรงตรงเนี่ยการรับน้ำหนักจะรับไม่ค่อยได้ เขาเลยต้องทำเป็นฐานกว้างแล้วบนแคบค่ะแต่ในรุ่นนี้ถ้าเราดูเนี่ยมิติระหว่างบนล่างใกล้เคียงกันมากเลยค่ะซึ่งอันเนี้ยค่ะทำให้
อ๋อ
เวลาที่เราเปลี่ยนโครงสร้างให้หนาขึ้น มันทำให้เราสามารถ custom ตัวตู้ให้กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นตามที่เราอยากได้ได้ค่ะเราจะสามารถ custom ความกว้างของด้านบนได้
ครับ
ให้กว้างได้ สามารถ custom ความสูงของเขาได้ แล้วก็ที่ดีกว่านั้นคือเราสามารถวางเต็นท์ที่มันยาวได้ถึง 2 เมตร 45 เซนปกติถ้าเราเห็นเต็นท์ทั่วไปที่เราวางอยู่ ความยาวของเต็นท์เนี่ยจะยาวแค่ 2 เมตร 10 เซน ค่ะ แต่ในเต็นท์ตัวเนี้ยเราทำมาที่ 2 เมตร 45 เซนเลย
อ๋อ rooftop เต็นท์ที่เป็นหลังแข็งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นเต็นท์หลังคาปกติที่เราเห็นกันแบบนี้เป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้
ค่ะ ความยาวเขาจะได้แค่ 210 เซน
อันนั้นคือขนาดใหญ่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ แต่ตัวนี้เราทำมาถึง
อ๋อ
245 เซน ยาวขึ้นมาอีก
โอ้โห
30 เซนค่ะ
ครับ
ที่ยาวขึ้นเนี่ยมันจะดีตรงบางคนอาจจะไม่ชอบเรื่องของเต็นท์สามเหลี่ยมที่ด้านหนึ่งมันแคบ ใช่ไหมคะ แต่พอเต็นท์เรายาวขึ้น เราสามารถที่จะเว้นช่วงส่วนแคบออกมาได้ค่ะ เราก็มี space มากขึ้นค่ะ เราไม่จำเป็นต้องนอนติดกับตรงส่วนแคบเลย เราเลื่อนลงมานอนด้านล่างได้ค่ะห่างไปสัก 30 เซนค่ะ ก็จะทำให้เรายังเหลือพื้นที่อีกตั้ง 2 เมตร 10 เซน ความกว้างยาวของตู้ส่วนล่างเราจะ custom ให้ตรงกับตามรถกระบะของรถลูกค้าเลย ซึ่งอย่างความกว้างด้านนี้นะคะ ก็จะแตกต่างกันไปในรถแต่ละรุ่นค่ะ มีตั้งแต่ 154 156 158 ซึ่งเราไปวัดรถเลยในแต่ละรุ่นค่ะ ส่วนความยาวก็เหมือนกัน เราจะ custom ให้ตรงกับตามรถของขอบกระบะรถลูกค้าเลยค่ะ
อืมครับ
แต่สิ่งที่เขา custom ขึ้นมาได้ที่เขาเลือกได้นะคะสำหรับลูกค้าคือด้านบน ค่ะ ความกว้างของด้านบน ลูกค้าสามารถเลือกได้ อย่างบางคนบอกว่าโอเคล่ะเขาเที่ยวคนเดียว หรืออาจจะเที่ยวสองคนก็จริง แต่ว่าอยากจะให้หัวบนเนี่ยมัน slim เท่ากับตัวขอบกระจกรถ ซึ่งเราเห็นว่ารถทั่วไปเนี่ยเขาจะทำหัวบนแคบ
เข้ากับทรงของหัวเก๋ง
ค่ะ ใช่ค่ะ เขาก็อาจจะสั่งรุ่นที่
ครับ
ตัวเนี้ยกว้างแค่ 128 เซน อย่างไซส์ที่เห็นเนี่ยคือไซส์ 143 เซน เป็นไซส์กว้าง
อ่าครับ
ค่ะ บางคนอาจจะชอบบอกว่าขอกว้างๆ เพราะว่าเต็นท์ด้านบนอาจจะอยากติดเต็นท์ตัวไซส์ใหญ่ 143 เซน ถ้าเป็นตัว Camper Top รุ่นเก่านะคะ ตัวเนี้ยมันจะใหญ่แล้วมันก็จะสอบเข้า แล้วมันก็จะไปบานออกเท่ากับตัวเต็นท์
ครับ
ซึ่งมันดูไม่ค่อยสวย บางคนอาจจะไม่ชอบ แต่ตัวเนี้ยเราดีไซน์ให้เขาเนี่ยเท่ากันเลยค่ะ เป็นมิติเดียวกันค่ะ
คือ ที่บอกว่า custom ระยะนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ตัวตู้นะ
ใช่ค่ะ
นั่นเท่ากับว่าตัวเต็นท์ข้างบนก็ต้อง custom ระยะด้วย
ตัวเต็นท์ก็จะเปลี่ยนไปด้วย ใช่ค่ะค่ะ
อ๋อครับโอ้โหนี่ทำให้ขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเรามองว่า ความสวยงามบางคนค่อนข้างจะซีเรียสอยากให้ดูมิติที่มันดูสวย
ครับ
หรือบางคนอาจจะตอบโจทย์ลูกค้าอยากจะได้ฟังก์ชันที่มีพื้นที่ในตู้เยอะ มีอีกคันนึงนะคะเขา custom ตัวตู้เนี่ยให้สูงถึง 70 เซนเพื่อที่จะวางของด้านในได้เยอะค่ะ เราก็ทำให้ได้ค่ะ
โอ้ custom ได้ทุกมิติเลยนะฮะอย่างคันนี้ความสูงเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ตัวนี้ 58 เซนค่ะ
ความสูงตัวตู้
ใช่ค่ะตู้ก็คือวัดจากขอบกระบะมาจนถึงตรงนี้นะคะ
นะครับ
58 เซนค่ะแต่ในรถบางคันอาจจะอยากได้เตี้ยกว่านี้เราก็ทำให้ได้นะคะค่ะ
ครับ
เคยทำ 54 อย่างเงี้ยก็ได้ บางคันโจทย์อาจจะบอกว่าขอระยะรวมให้ต่ำสุด เราก็ดีไซน์ให้ได้ค่ะ บางคนอาจจะติดโจทย์ว่าอยากจะเข้าคอนโด ซึ่งมีพื้นที่จำกัดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
เราก็สามารถทำให้ได้ ขอให้แค่ระยะมันเกินหัวเก๋งเนี่ยขึ้นมาอีกสัก 5 เซนค่ะ
ครับอ๋อ
เราก็ทำให้ต่ำลงมาได้อีกค่ะค่ะ หรือบางคนอยากจะได้สูงกว่านี้ นี่เคยทำตัวความสูงที่ 70 เซนเลยสำหรับคนที่เป็นสายขน
ครับ
ค่ะ อยากขนของด้านในเยอะๆ
ความสูงนี่มี limit ไหมครับเกินกว่า70เซนได้ไหม75ได้ไหม80ได้ไหมทำได้ไหมครับ
เราอาจจะไม่ค่อยแนะนำ เพราะว่า <laughs> พอเริ่มสูงมากเกินไปเราจะห่วง เรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของน้ำหนักตัวบานด้านข้าง
อ๋อ
มันจะเริ่มใหญ่ขึ้น
ครับ
อันนี้อาจจะต้องขอให้ทางวิศวกรเป็นคนเช็คให้นิดหนึ่ง
เอาเป็นว่าระยะประมาณสัก 55-70 เซน
ค่ะ
ระยะเนี้ยได้แน่นอน
ใช่ค่ะค่ะ
นะครับ custom ได้แน่นอน การติดในรถตอนเดียวกระบะตอนเดียวแคปและ4ประตูครับเรื่องของระยะเป็นยังไงบ้าง
ความยาวเนี่ยถ้าสำหรับแคปเนี่ยจริงๆหลินว่าดีมากนะคะ เพราะเราสามารถนอนด้านล่างได้เลย หลังจากที่เราติดตัวตู้แล้ว
ครับ
เพราะว่าเขาจะมีความยาวตรงเนี้ยประมาณ 178 เซน ซึ่งในรถ4ประตูเนี่ยมันจะแค่ 150 จะนอนไม่ได้ต้องเปิดฝาท้าย แต่ในแคปเนี่ยถ้าเราทำอย่างรถคันนี้178เราก็ทำมาเต็ม 178 ด้านล่างยังนอนเสริมได้ หรือถ้าในตอนเดียวนะคะ ก็จะมียาวมาถึง2เมตร10 2เมตร20 แล้วแต่รุ่นรถค่ะ ก็จะยิ่งมีพื้นที่ด้านในเยอะขึ้น
ครับ
ค่ะ สามารถนอนได้ สามารถใส่สัมภาระข้างในได้มากขึ้น
แล้วสัดส่วนของตัวตู้ครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตามเลยค่ะ ตามตัวขอบกระบะรถเลยค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้นะครับรถที่เราคุยกันเป็นกระบะแคป
เป็น ใช่ค่ะ
ลักษณะของตู้ก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะหน้าต่
แล้วถ้าเป็นตอนเดียวหรือว่า4ประตูครับ
างก็จะขยายมาตามเลยนะคะ
อ๋อตามสัดส่วนกันไป
ใช่ค่ะค่ะ เพราะอย่างนี้หน้าต่างตัวเนี้ยก็จะยาวกว่าหน้าต่างสำหรับรถ4ประตู ค่ะ แต่พอเป็นตอนเดียวหน้าต่างตัวนี้ก็จะยาวขึ้นมาอีกค่ะค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ว่ายืดหรือว่าขยายเฉพาะส่วนหน้ากับส่วนท้ายแค่นั้นไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ค่ะเราทำทั้งตู้ขึ้นมาเลยค่ะคุณไก่
อ๋อปรับขนาดของหน้าต่างด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่า <laughs> รูปทรงจะดูแปลกตาจะดูไม่ลงตัวนะครับ
ค่ะค่ะ
ลงตัวสำหรับกระบะทุกแบบแน่นอน
ใช่ค่ะ
ความกว้างของเต็นท์ปรับตามความกว้างของตัวตู้แล้วความยาวของเต็นท์ล่ะครับ สามารถสั่งได้ตั้งแต่ขนาดเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
อ๋อถ้าเป็นความยาวเนี่ยเราจะทำมาไซส์เดียวก็คือ2เมตร45
อ๋อไซส์เดียวเลย
ค่ะแต่จะปรับได้เรื่องของความกว้างค่ะที่กว้างมี2ไซส์ให้เลือก
อ๋อ ครับ
ค่ะแต่ความยาวนี้เราจะทำมาไซส์เดียว2 เมตร45ค่ะแต่ถ้าจาก
ครับ
custom เพิ่มนะคะอย่างเช่นตัวหน้าต่างค่ะด้านล่างเนี่ยอันนี้ลูกค้าสามารถ custom เป็นหน้าต่างเป็นบานสไลด์เลื่อนได้ ค่ะ ตัวนี้เราทำมาเป็นเพลทอลูมิเนียมเพื่อเอาไว้ใส่ฟังก์ชันเวทแผ่นกันลื่นถังน้ำมันพลั่วค่ะ ติดตรงจุดนี้ซึ่งจะมีให้ทั้งด้านในและด้านนอก
ครับ อ่า
แต่ถ้าลูกค้าบางคนมองว่าโอเคล่ะไม่อยากได้แบบเพจอยากเป็นหน้าต่างที่มีบานสไลด์เลื่อนได้ไหมเผื่อบางทีพาน้องๆเดินทาง เปิดหน้าต่างให้ลมเข้าค่ะ สามารถสั่งได้ค่ะ
พี่หลินลองเปิดหน้าต่างให้ดูหน่อยครับ
ค่ะ
คือการเปิดเนี่ยจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะครับ
หน้าต่างเนี่ยจะเปิดได้ทั้ง 3 ด้านเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยู่ข้างในเนี่ยจะไม่อึดอัด
ครับ
ลมเนี่ยจะโฟลตลอด
แล้วที่พี่หลินบอกคือยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ คือหน้าต่างตัวนี้เลยค่ะ
เปิดเหมือนกันแบบนี้นี่แหละ
เขาจะเปลี่ยนเปิดขึ้นได้อย่างนี้นะคะ แต่จุดตรงนี้แค่นั้นเองจะเปลี่ยนจากเพจอลูมิเนียมไปเป็นหน้าต่างบานสไลด์เลื่อน แต่เขายังสามารถเปิดขึ้นลักษณะนี้ได้เหมือนเดิม
คือเป็นช่องเสริมนะที่เปิดปิดแบบบานสไลด์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วเป็นบานทึบหรือว่าบานกระจกครับ
เป็นบานกระจกค่ะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ แล้วก็
แล้ว custom แบบนี้รอนานไหมครับ
ประมาณ 2 เดือน ตัว Camper Top อะนะคะ ตอนนี้ก็คือใช้ระยะเวลาในการสั่งประมาณ
ครับ
2 เดือน จริงๆ เรามีรุ่นมาตรฐานให้เลยนะคะ คุณไก่ค่ะ แต่ต้องเช็คสต็อกเป็นช่วงๆ
ครับ
ถ้าอย่างขนาดมาตรฐานของตัว 4 ประตูเนี่ย เราจะทำไว้เป็น มีทั้งตัวสำหรับเต็นท์ไซส์ใหญ่ และเต็นท์ไซส์เล็ก ความสูงเราทำเอาไว้มาตรฐานค่อนข้างอย่าง 58 เซนสำหรับใน Ford Next Gen ค่ะ หรือใน Ford รุ่นเดิมจะเป็น 56 เซน อันนี้เราทำไว้เลย
อ๋อ
มีสำเร็จค่ะเตรียมไว้รอ
แล้วความกว้างล่ะครับ
ความกว้างตามขอบกระบะเลยค่ะ แต่ว่าความกว้างบนเนี่ยเราก็จะทำไว้
อ๋อ
2 ไซส์ให้เลือกเหมือนกัน
ครับ
ก็คือสำหรับเต็นท์ไซส์ใหญ่ 143 เซน และสำหรับเต็นท์ไซส์เล็ก 128 เซน หน้าต่างด้านหลังเนี่ยอยากจะเป็นบานสไลด์เลื่อนก็ทำให้ได้เหมือนกันนะคะ คุณไก่ค่ะ
ครับ
บางคนมองอย่างเคสล่าสุดเนี่ยลูกค้าต้องการให้หน้าต่างด้านหลังเนี่ยเป็นบานสไลด์เลื่อนเพื่อจะเอาท่อแอร์ออก ค่ะเราก็ทำให้ได้
อ๋อ แต่ว่ามาตรฐานจะเป็นบานกระจกแบบนี้
เป็นบานกระจกนิรภัยแบบนี้ค่ะค่ะ
ครับ และด้านในล่ะครับ
ส่วนด้านในด้านหน้าเนี่ยตอนหลังมาเราขออนุญาตทำเป็นบานสไลด์เลื่อนหมดเลยทุกรุ่น จริงๆบานสไลด์เลื่อนเนี่ยต้นทุนสูงกว่า แต่ด้วยการทำความสะอาดกระจกด้านหน้าของลูกค้าเนี่ยจะง่ายขึ้นเยอะ คือเดิมเนี่ย
กระจกบานหลังของเก่งอะนะอ๋อของหัวเก๋ง
ใช่ค่ะคือเดิมถ้าเราทำเป็นบานทึบอะนะคะ เวลาที่จะทำความสะอาดเนี่ยลูกค้าจะต้องสอดไปด้านข้างอย่างเดียว
อืม
ซึ่งเขาเช็ดทำความสะอาดลำบาก เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะทำด้านหน้าเนี่ยทุกรุ่นเป็นบานสไลด์เลื่อนเลย ให้ลูกค้าสามารถสไลด์แล้วเช็ด
อ๋อ
หน้าค่ะเช็ดกระจกได้ค่ะ
อ๋อนี่ทำให้แบบนี้เลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
แล้วเป็นบานกระจกแบบนี้ก็คือยังมองกระจกมองหลังได้ปกติอ่าครับ
ใช่ค่ะค่ะ แล้วก็ทุกส่วนเนี่ยที่เป็นกระจกเราใช้กระจกนิรภัยเพื่อความปลอดภัยให้กับลูกค้า
ครับ
ปกติเวลาที่เราจะให้ลูกค้าวัดนะคะคุณไก่เราจะให้เขาวัดทั้งหมด
ครับ
4-5 มิติค่ะ อย่างแรกก็คือขอบในรถค่ะ ก็คือขอบกระบะภายใน แล้วก็ขอบกระบะภายนอก ความกว้างนะคะค่ะ ส่วนความยาวเหมือนกันวัดขอบภายใน แล้วก็วัดขอบภายนอก
เดี๋ยวลองปิดฝาท้ายก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ วัดขอบด้านในนะคะเท่าไหร่ แล้วก็ขอบด้านนอกจากนี้ไปจนถึงขอบนอกเท่าไหร่
ส่วนที่จุดที่ยื่นที่สุด
ใช่ค่ะค่ะ
อ๋อครับ
แต่เขาต้องวัดความหนาตรงนี้ให้เราด้วยค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็วัดความสูงว่าเขาต้องการความสูงเท่าไหร่ค่ะ
อืม
แต่ถ้าสมมติท่านไม่อยากยุ่งยากวัดเอง สามารถ แจ้งเข้ามาได้นะคะ MaxX เรามีบริการไปวัดให้
เดี๋ยวพี่หลินยกตัวอย่างคันนี้หน่อยว่าทำไมคันนี้ความกว้างถึงได้แค่ระยะนี้และทำไมดูเหมือนว่าขอบกระบะยังมีระยะเหลืออยู่
อ๋อ อ๋อค่ะ อย่างตัว Ford Next Gen เนี่ย หัวของเขาเนี่ยจะกว้างประมาณ 164 เซน ในขณะที่ท้ายเขาเนี่ยมันกว้างแค่ 158 เซน ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอายึดที่หัวเต็มเป็นหลัก ท้ายเขาจะล้นออกมา
อ่าครับ
มันก็จะเป็นรูไม่สวยค่ะคุณไก่ เพราะฉะนั้นเราต้องยึดท้ายให้เป็นหลัก
อ๋อ ครับ
ค่ะ แล้วก็ค่ะ ใช้ระยะท้ายในการทำขอบของด้านหน้าเหมือนกัน
อืมครับ
ก็เลยจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยจะเหลือขอบค่ะ แต่ถ้าใน Ford อย่าง Ford ก่อน Next Gen นะคะ หน้าหลังเขาเท่ากัน มิติก็จะเท่ากัน จะเหลือเท่ากันค่ะ หรือในรถหลาย
อ๋อ
ๆ รุ่นจริง ๆ ที่เห็นนะคะ ส่วนมากน้อยรุ่นมากที่หน้าหลังไม่เท่ากันค่ะส่วนมากหน้าหลังจะเท่ากัน
ครับ ซึ่งตัวตู้เนี่ยเวลา custom ได้เลยระยะความกว้างนะครับแต่ว่าความกว้างด้านหน้ากับด้านหลังต้องเท่ากัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องของตัวล็อกเป็นยังไงบ้างครับ
ตัวล็อกเนี่ยลูกค้าจะสามารถใช้กุญแจเดียวในการไขได้ทุกจุดค่ะ ได้ทั้งด้านหลังแล้วก็ซ้ายขวาค่ะ ใช้กุญแจดอกเดียวในการไข
ครับ
ส่วนด้านในลูกค้าสามารถล็อกได้ด้วยตัวเอง เวลาที่เขาอยู่ข้างในเขาต้องการล็อกเพื่อไม่ให้คนข้างนอกเปิดเข้ามาได้ สามารถล็อกได้ในรุ่นนี้
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าคนข้างนอกจะมาล็อกขังคนข้างใน
ไม่ค่ะแล้วเขาสามารถปลดเองได้ค่ะค่ะค่ะ
ล็อกไม่ได้ <laughs> อ๋อโอเคบานพับดูแข็งแรงมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะบานพับนี้เป็นการสั่งพิเศษ ในรุ่นเจนหลังมาจะเป็นบานพับรุ่นนี้หมดแล้ว
อ่าครับ
ค่ะรุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นบานพับเล็กกว่าตัวนี้ค่ะ แล้วก็ไฟเนี่ยเขาก็จะมีมาให้ 3 จุดเลยนะคะ ในด้านล่างค่ะ ในตัวตู้มี แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟเบรกแล้วก็จะมีไฟด้านซ้ายกับด้านขวา เอาไว้เวลาเรานั่งแคมป์
ครับ เพจอลูมิเนียมเนี่ยมีให้ทั้งสองฝั่งเลยเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ประมาณนี้ระยะภายนอกเดี๋ยวขอดูภายในหน่อยครับคันนี้ติดไปนานหรือยังครับ
ค่ะ ประมาณ 3 เดือนค่ะ
อ๋อ
2 เดือน
เหรอครับ
3 เดือนค่ะท่านไก่เห็นจะดูเขารัดด้วยเวลาติดตั้งนะคะ จะใช้แคมรัด 6 ตัว ไม่ได้เจาะที่ตัวรถ แต่ถ้าในกระบะรุ่นเก่านะคะ ที่บางทีมีตัว liner ค่ะปิดขึ้นมาค่ะไม่ได้เว้า เราก็จะต้องขอกรีด liner นิดนึงในการใช้เจาะแคมรัดเข้าไปแต่ถ้าลูกค้าบางคนบอกว่าผมต้องการสายลุยโหดมาก
อืม
<laughs> อยากให้แบบเอามั่นใจเลยเจาะกระบะให้ได้นะคะ
การเจาะขอบกระบะนะครับแล้วยึดน็อตกับใช้แคมแบบนี้ค่าใช้จ่ายต่างกันไหมครับ
ไม่ต่างค่ะ อันนี้เรารวมติดตั้งให้ทั้งหมดเลยค่ะคุณไก่ค่ะ
อ๋ออันนี้แล้วแต่ใครต้องการแบบไหน
ใช่ค่ะค่ะสั่งได้เลย
นะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแผง control ค่ะ ซึ่งเขาจะให้ไฟมาเนี่ยด้านในตู้ทึบ แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็มีพอร์ตสำหรับ ชาร์จไฟ USB ค่ะ
คือมีระบบไฟแบบนี้ให้
เรียบร้อยเลยลูกค้า
นะติดตั้งไว้ให้แบบนี้แต่ว่าแบตเตอรี่ยังไม่มีให้
ใช่ค่ะ ต้องเตรียมแบตมาแล้วทางเราจะจำอะไรให้เรียบร้อยค่ะ
อ๋อครับ
เวลาเปิดก็จะง่ายนะคะ เต็นท์ลักษณะเนี่ยค่ะ ดันขึ้น คือบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันยังต้อง manual ใช้คนอยู่เหรอ manual ก็จริงแต่ว่าง่ายมากค่ะ เราแค่ปลดล็อกแล้วก็ผลักเขาขึ้น
ครับ
เสร็จภายในครึ่งนาทีค่ะคุณไก่ เสร็จแล้วค่ะ
โอ้แค่นี้ก็สะดวกมากๆแล้วครับ
ค่ะค่ะค่ะ แล้วก็ถ้าเรามาดูที่ตัวพื้นเขานะคะคุณไก่จะเห็นว่าเราทำการเจาะทะลุพื้นทั้งหมดเลยค่ะ ที่เราทำเช่นนี้เนี่ยเพราะว่าต้องการให้น้ำหนักมันเบาค่ะ อย่างตัวตู้พร้อมกับตัวเต็นท์เนี่ยหนักเพียง 150 กิโล แล้วก็ข้อดีนอกจากเรื่องของน้ำหนักแล้วเนี่ยมันจะช่วยลดการ condense ได้ด้วยค่ะคุณไก่ จะช่วยให้เกิดการระบายอากาศได้ค่ะในเต็นท์ที่เป็นเต็นท์อลูมิเนียมเนี่ยปัญหาที่จะเจอเยอะคือเรื่องของการ condense ค่ะ แต่ตรงนี้ไม่ต้องกังวลแล้ว เพราะว่าเขามีรูระบายอากาศเยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นนี่จะช่วยลดการ condense ได้แน่นอน
ระยะเท่าไหร่ครับ
ตัวประตูนี้จะอยู่ที่เมตรคูณเมตร20ค่ะแต่จะแบ่ง
คือทุกรุ่นจะเท่ากัน
ใช่ค่ะ ทุกรุ่นจะเท่ากันค่ะ แต่เราจะทำการแบ่งประตูให้เป็น
อืม
3 บาน จะมีประตูที่เป็นบานส่วนหน้าเป็นบานใหญ่ แล้วก็เป็นบานส่วนหลังที่เป็นบานเล็ก 2 บาน ที่เราทำ2บานเนี่ยเพื่อช่วยเวลาที่อีกคนหนึ่งต้องการจะลงมาทำธุระข้างล่าง เขาไม่จำเป็นที่จะต้องปลุกเพื่อนค่ะเขาเปิดเฉพาะบานของเขานะคุณไก่ค่ะ
ครับ
อย่างเช่นค่ะฝั่งนี้อ่ะอยากจะต้องการลงมาเขาเปิดแค่ฝั่งของเขาลงมาได้ละเพื่อนเขาก็ยังนอนได้เหมือนเดิม
อ๋อ ครับ และถ้าเปิดอีกบานหนึ่ง
ถ้าเปิดอีกบานหนึ่งนะคะ ก็จะโล่งเลยด้านหลังค่ะ
อ๋อครับ
แล้วเราไม่ได้เปิดแค่ได้ด้านนี้นะคะคุณไก่ เรายังสามารถเปิดด้านหน้าได้ด้วยค่ะ ถ้าเปิดด้านหน้า เราก็จะยืนอยู่ข้างในได้อย่างแบบสบายเลย ด้านบนเนี่ยถ้าเราเปิดนะคะ ให้ลมเข้ามาเนี่ย จริงๆเรานั่งอยู่ข้างในเนี่ยลมจะดีมากเลยค่ะคุณไก่ เพราะว่า
ครับ
หน้าต่างด้านบนของตัวเต็นท์ของเขาใหญ่มากค่ะ เพราะฉะนั้นเรามีลมได้ทุกด้าน ลมจากข้างล่างค่ะ ลมจากด้านบนค่ะ ก็จะสบายมากค่ะ อันนี้เดี๋ยวหลินเปิด
โหนี่ต่อให้จอดกลางแดดนะครับก็นั่งในรถได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ feel ก็เหมือนเรานั่งอยู่ในร่ม
ครับ
ค่ะ แล้วมีลม
แล้วหลังคาสูงมากนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ไม่ต้องกลัวไอร้อนจากหลังคาเลย
ค่ะ
แล้วพอยกเปิดทั้ง3บานแบบนี้รู้สึกว่า
ค่ะ
จะลุกจะนั่งนี่สะดวกมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วลมก็จะ flow ได้เต็มที่ด้วยค่ะคุณไก่
โอ้โห ใครจะใช้เป็นพื้นกระบะเดิมๆแบบนี้ก็ได้
ค่ะ
นะแต่ถ้าใครอยากได้งานไม้
หรือถ้าจะแต่ง ค่ะ จะแต่งเป็นงานไม้ก็ได้นะคะ อย่างรถหลินก็จะทำเป็นงานไม้
อ๋อ ครับ
ก็จะเรียบร้อยมากขึ้นค่ะ มีลิ้นชักเอาไว้ใส่ของได้ พื้นพอเป็นพื้นไม้เราก็สามารถนอนได้เลย
ตัวเต็นท์ข้างบนน่าจะมีฟังก์ชันเหมือนกับ rooftop เต็นท์ที่เป็น hard shell ทรงสามเหลี่ยมแบบนี้เหมือนกันไหมครับ
ไม่คล้ายซะทีเดียว เพราะว่ามีบางอย่างที่แตกต่างมากขึ้นค่ะคุณไก่ค่ะ อย่างถ้าเป็นตัว รุ่นธรรมดาอาจจะไม่มีเรื่องของระบบไฟมาให้ แต่ตัวนี้โทษนะคะไก่ตรงนั้นจะเป็นแผงไฟ
อ๋อ
control ก็จะเป็น ที่เปิดปิดไฟในตัวเต็นท์
ครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นสวิตช์สำหรับชาร์จไฟค่ะโทรศัพท์มือถือ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นพัดลมค่ะเอาไว้เสียบพอร์ต USB ในการเปิดพัดลมค่ะให้ระบายอากาศค่ะ
ครับ
ส่วนที่ 2 จะมีตัวนี้เป็นช่องใส่แอร์ค่ะที่ทำเพิ่มขึ้นมาให้
อ๋อแต่ว่าฟังก์ชันในเรื่องของมุ้งของม่านของที่นอนน่าจะเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะคล้ายๆกัน
หรือว่าดีกว่า
ก็จะดีกว่าในเรื่องของระยะ การนอนของตัวเต็นท์สามเหลี่ยม ปกติเราจะนอนด้านที่เป็นส่วนแคบ
ครับ
ค่ะ คราวนี้ถ้าเรานอนชิดเลยเนี่ยมันก็จะอึดอัด เวลาที่เราลุกขึ้นมาก็ลำบากงั้นเราจะต้อง ย่นระยะออกไปห่างจากส่วนที่แคบประมาณ 30 เซนงั้นพื้นที่ในเต็นท์2เมตร10อะระยะเวลาที่เราจะเหลือนอน
อืม
มันคืออยู่แค่ประมาณเมตร80 เซน
คือปกติเวลาเขานอนเต็นท์สามเหลี่ยมเขาจะเอาหัวไปทางไหนฮะ
ทางแคบ
อ๋อครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องล้นจากแคบขึ้นมาอีก 30 เซนเพื่อเอาไว้ให้เรานอนจากตรงนี้มาแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเราลุกเราอะไรมันไม่ติดในส่วนที่แคบ
ครับ อ่าครับ
แต่ทีนี้ถ้าพอเต็นท์2เมตร10เราย่นลงมา 30 เซนเราจะเหลือพื้นที่แค่เมตร80ในการนอนค่ะแต่ถ้าเป็นเต็นท์ตัวนี้ซึ่งยาว2เมตร45เซนเราเว้นมาแล้ว
ครับ
30 เราก็ยังเหลือตั้ง2เมตร10เซน
อื
ค่ะ
มครับอันนี้คือข้อดี
มันก็จะทำให้เรารู้สึกค่ะไม่จำเป็นต้องนอนใกล้ตรงนั้นละเรานอนช่วงนี้ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และระยะเต็นท์ที่ยาวขึ้นเวลายก
ยกขึ้นตัวปลายก็จะสูงขึ้นด้วยเช่นกัน
ระยะความสูง อ๋อ
มันจะทำให้เราโปร่งโล่งในตรงปลายค่ะ
ครับ
ตรงปลายเนี่ยลิ้นยืนแล้วน่าจะไม่ติดเลยนะคะ ในส่วนที่เป็นปลาย
คันนี้เต็นท์กว้างเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้กว้างเมตร43ค่ะ
เมตร43คูณ2เมตร 45 ระยะก็จะประมาณนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่นอนหนาเท่าไหร่นะครับ
หนา7เซนค่ะค่ะ
ผ้าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกรุ่นเหรอเหมือนกันทุกตู้ทุกคัน
ใช่ค่ะเป็นแบบนี้เลยค่ะแล้วก็สามารถถอดซักได้ด้วยนะคะคุณไก่ค่ะ
ครับโหที่นอนผ้าดูน่านอนมากเลยน่าจะนุ่มมากเลยนะ
ที่นอน ค่ะค่ะเป็นที่นอนยางพาราค่ะแล้วก็ผ้าคอตตอนอย่างดีค่ะ
ครับ อ่า
แล้วก็ตัวเนี้ย ตัวผ้าเขาเป็นผ้าเคลือบกันแสงนะคะคุณไก่ นอกจากจะเคลือบกันฝนมาให้แล้ว
ครับ
3,000 มิล ตัวเขาเองเนี่ยเป็นผ้าเคลือบกันแสงด้วยคือแสงไม่ลอดเข้าเลย ปิดสนิทหมดเนี่ยก็คือมืดเลยค่ะคุณไก่สำหรับบางคน feel ที่ชอบความมืดในการนอนเนี่ยตัวนี้โอเคเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะ
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของน้ำหนักตัว Camper Top Pro ที่หนักเพียง150กิโลกรัมก็คือเราไม่ต้องเซ็ตช่วงล่างเลยช่วงล่างเดิมๆเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ค่ะ คือเดิมๆแล้วก็มองว่ามันลุยไปได้ในทุกที่เลยค่ะคุณไก่ค่ะเพราะด้วยทรงของเขาเนี่ยไม่ได้สูงเทอะทะค่ะกว้างไม่ได้ล้นออกมาด้านกว้างและน้ำหนักที่
อ๋อครับ
feel เหมือนคนสองคนอยู่ด้านบนลินว่ามันลุยไปได้ในทุกแห่ง
ครับ ราคาของ Camper Top Pro เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าสำหรับรถ4ประตูนะคะเราจะมีเต็นท์ไซส์เล็กก่อนค่ะไซส์เล็กก็คือ128เซนราคาจะอยู่ที่ 58,000 บาท
สำหรับกระบะ 4ประตู
ในเต็นท์ไซส์เล็ก ใช่ค่ะ ทุกรุ่นที่เป็น
อ๋อ ครับ
4 ประตู ถ้าเป็นเต็นท์ไซส์ใหญ่คือไซส์ 143 เหมือนในรุ่นคันนี้ จะอยู่ที่ราคา 164,000 บาทค่ะ
กระบะ4ประตูอ๋อมีเต็นท์ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่
ใช่ค่ะ ไซส์ใหญ่ส่วนตัว
ครับ
cab ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 10,000 บาท แต่ว่าตอนนี้ cab มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ แล้วแถมบัตรกำนัลมูลค่า 8,000 บาทให้ด้วยค่ะสำหรับในรถ cab ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็ในรถตอนเดียวก็จะเพิ่มขึ้นอีก 20,000 บาทจาก 4 ประตู
ถ้าใครอยากได้ Camper Top Pro นะครับทันเที่ยวช่วงปลายปี
ค่ะ ต้องรีบทักเข้ามาในช่วงนี้แล้วค่ะ
ใช่นี่ลืมคิดไปเลยนะเนี่ยดีนะเนี่ยบอกทัน
ค่ะ ค่ะ และที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะคุณไก่สำหรับบางท่านที่เป็นลูกค้าเก่า
<laughs> ครับ
MaxXU มีเต็นท์บนหลังคารถอยากจะขยับมาเป็น Camper Top ละ ทักเข้ามาได้ เพราะ MaxX เรารับประกันเปลี่ยน turn ให้ทุกรุ่นเหมือนกัน
ถ้าใครมี rooftop เต็นท์ที่เป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้
ค่ะ
นะครับ
อยากจะทำเจาะทะลุเราก็รับทำให้ค่ะ
ครับ
หรือถ้าไม่อยากเจาะทะลุโดย MaxX อยากจะได้แบบนี้เลย เราก็เปลี่ยน turn ให้ได้ค่ะ
อ๋อมี2ทางเลือก
ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่มีเต็นท์ตัวสามเหลี่ยมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เป็น hard shell ทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ก็คือจะเลือกเป็น
ค่ะ เจาะทะลุได้
Camper Top รุ่นแรกก็ได้
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะเลือกเป็น Camper Top Pro ตัวนี้ก็ได้
ใช่ค่ะค่ะ
อ๋อ Camper Top Pro ตัวนี้แยกตัวเต็นท์ได้ด้วยเหรอครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ตัวนี้สามารถสั่งเฉพาะเต็นท์ก็ได้นะคะ
สั่งเฉพาะตู้
ใช่ค่ะ สั่งเฉพาะตู้ก็ได้ แล้วก็สั่งเฉพาะเต็นท์ก็ได้
อ๋อสั่งแยกได้
บางคนใช่ค่ะ หรือบางคนอาจจะยังไม่ได้มีอะไรเลย
อ๋อ
เริ่มต้นผมอาจจะลองขยับที่ตัวตู้ก่อน
ครับ
เพื่อที่จะเอาไว้เก็บสัมภาระบรรทุกของกันฝนกันหายอยู่ภายใน สั่งแต่ตู้ไปก่อนได้ ถ้าเฉพาะตู้นะคะ ตัว 4 ประตูเริ่มต้นที่ 79,000 บาทค่ะ
ครับ
และใน cab ก็เพิ่มขึ้นอีก 10,000 ค่ะ ในตอนเดียวก็เพิ่มขึ้น 20,000 จากตัว 4 ประตู แล้วเมื่อวันหนึ่งถ้าสมมุติว่า เปลี่ยนใจละ มีตู้ไปใช้แล้วเป็นปี อยากจะขอเต็นท์ด้านบน เพื่อเอามาทำเป็น Camper Top สั่งแต่ตัวเต็นท์เราก็ได้ค่ะคุณไก่
ก็สั่งเต็นท์มาติดทีหลังได้
ใช่ค่ะ วางได้เลยค่ะ วางก็เป็น Camper Top เลย
เอาวันหนึ่งอยากเพิ่มเต็นท์ครับต้องเพิ่มเงินอีกเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 89,000 บาทค่ะ
ถ้าใครสนใจครับติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ค่ะ ก็ถ้าเป็นเบอร์โทรส่วนตัวหลินเลยนะคะ ก็ 089 622 1366 ค่ะ ถ้าเป็น Line @MaxX Equip นะคะ ยี่ห้อของเราเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ Line @MaxX Equip ค่ะ
ทีนี้ถ้าจะติดครับ
ค่ะ
ไปติดได้ที่ไหนครับ
ถ้าเป็นในกรุงเทพสามารถติดตั้งได้ที่เซียร์รังสิตและตัวแทนจำหน่ายเราบางแห่งนะคะค่ะ อย่างรามอินทรากม2สามารถติดตั้งได้ค่ะ ที่เซียร์รังสิตติดตั้งได้ ถ้าในต่างจังหวัดตอนนี้มีเชียงใหม่ติดตั้งได้ อุบลติดตั้งได้ค่ะ หรือที่จังหวัดเลยสำนักงานใหญ่ติดตั้งได้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อครับอ่ะถ้าใครสนใจนะครับก็ลองติดต่อพูดคุยกับพี่หลินหรือว่าทาง
ค่ะ ค่ะ
MaxX ดู
ค่ะยินดีค่ะค่ะ
นะ ก็น่าจะตอบโจทย์ชัดเจนมากๆสำหรับ Camper Top Pro รุ่นนี้นะครับวันนี้ขอบคุณพี่หลินนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณไก่ค่ะ